ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์ แห่งภาคมาฆบูชา เป็นครั้งที่สิบในวันนี้ อาตมาก็ยังคงบรรยายในชุดคู่มือการศึกษาพุทธศาสนาต่อไปตามเดิมเพราะยังไม่จบ แต่มีหัวข้อเฉพาะในการบรรยายครั้งนี้ว่า คู่มือ การศึกษาพุทธศาสนาโดยปริยัติ เรื่องสัมมตตะสิบ คำว่าสัมมตตะ เข้าใจว่าเป็นคำที่แปลกหูสำหรับท่านทั้งหลาย หรือเป็นคำแปลกหูสำหรับพุทธบริษัท ทั่วทั่วไป ไม่ค่อยจะได้ยิน เลยไม่ได้ยินเรื่องที่สำคัญ อย่างสมบูรณ์ ข้อนี้ไม่รู้จะโทษใคร การที่ท่านไม่ค่อยจะเอาเรื่องสัมมตตะสิบมาพูดกัน นี่มันเป็น ด้วยเหตุอะไรก็ยากที่จะกล่าว กล่าวท่านกล่าวกันแต่เพียงมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าสัมมตตะแปด จึงเป็นที่คุ้นเคยกันแต่เพียง มรรคมีองค์แปด โดยหลักอริยสัจ คือเป็นอริยสัจข้อสุดท้าย ถ้าไม่พูดให้ครบสิบ อริยสัจก็ยังขาดนิโรธ หรือสัมมาวิมุตติข้อสุดท้ายของสัมมตตะสิบนั่นเอง สัมมตตะสิบ สำหรับท่านทั้งหลายที่ได้คุ้นเคย กับเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดอยู่ก่อนแล้ว ก็เติมเข้าไปอีกสองคือสัมมาญาณะความรู้ถูกต้อง สัมมาวิมุตติความหลุดพ้นถูกต้อง จะเรียกว่าความรู้ชอบหรือความหลุดพ้นชอบก็ได้เหมือนกัน มันตัวเดียวกัน อริยมรรคมีองค์แปด แปดสัมมา แล้วก็เติมเข้าไปอีกสองสัมมาคือสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติรวมเป็นสิบ นี่มีชื่อเรียกใหม่ว่าสัมมตตะสิบ คำว่าสัมมัตตะสัมมัตตะนี่ มีความหมายดีแต่ฟังดูชอบกล เป็นเสียงที่ชอบกล สัมมัตตะแปลว่าความถูกต้องหรือภาวะแห่งความถูกต้อง ถูกต้องแต่เพียงแปด ก็เรียกว่าอริยมรรค ถ้าถูกต้องทั้งสิบก็เรียกว่าสัมมัตตะสิบ ทีนี้ ถ้าท่านเข้าใจว่ามัน สัมพันธ์กันอย่างไรก็จะเข้าใจได้ว่า อัตถิงอัตถังคิกมรรคมีองค์แปดนั่นเป็นแต่เพียงเหตุมีแต่เพียงแปด ถ้าเติมสัมมาญาณสัมมาวิมุตติเข้าด้วยเป็นสิบนั่นเป็นส่วนผลอีกสอง เหตุมีแปด มรรคมีองค์แปด แล้วผลมีอีกสองคือสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติ ถ้าจะ บรรจุ ในอริยสัจก็ได้แก่นิโรธอริยสัจ นั่นเอง สัมมัตตะ ก็ได้แก่อริยสัจคู่หลัง อริยสัจคู่แรกคือทุกข์กับสมุทัยพูดเรื่องทุกข์ล้วน อริยสัจคู่หลัง นิโรธกับมรรค คู่นี้แหละเอามารวมกันเข้าก็จะเป็นสัมมัตตะสิบ อริยสัจชื่อนิโรธมีอยู่สองคือสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ ส่วนอริยสัจคือมรรคกับมรรคมีองค์แปดดังที่รู้กันอยู่ทั่วไปแล้ว ถ้าจะพูดให้สมบูรณ์ เราก็ต้องพูดพร้อมทั้งเหตุ พร้อมทั้งผล เราจะไม่พูดแต่การรักษาโรคอย่างเดียวเราจะพูดถึงการหายจากโรคด้วย จึงจะเป็นเรื่องการรักษาโรคที่สมบูรณ์ วิธีรักษาอย่างไรและหายอย่างไรรวมกันเข้าเป็นเรื่องรักษาโรค หรือความหายไปแห่งโรค ถ้าจะดูจากอุปมา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสัมมัตตสิบนี่ เป็นเสมือนยาถ่าย มีครบสิบแล้วก็ถ่าย โทษ ออกจากร่างกายจนหายโรค หรือสัมมัตตสิบนี่เป็นเหมือนยาทำให้อาเจียน แค่อาเจียนออกหมดแล้วก็หายโรค และอีกข้อหนึ่งก็ตรัสเปรียบเหมือนกับว่า เป็นพิธีล้างกระดูกให้หมดบาปของพวกพราหมณ์ เราไม่ได้ใช้น้ำล้างโดยพิธีล้างโดยน้ำแต่ว่าจะล้างโดยการประพฤติที่ถูกต้อง สิบประการนี้ ที่เรียกว่าสัมมัตตะนั่นเอง เข้าใจว่าคงจะเป็นที่คุ้นหู และสำหรับฟังหรือคุ้นปากสำหรับพูด แก่พวกเรามากขึ้น เพราะว่าเป็นตัวพรหมจรรย์เป็นตัว พระพุทธศาสนาโดยตรง มีความถูกต้องครบสิบ จึงจะจบเรื่องของความถูกต้อง ถ้าเราพูดกันขึ้นมาลอยๆว่าความถูกต้องเรื่องความถูกต้อง ก็จะต้องนึกถึงไอ้สัมมัตตะสิบนี่เสมอ จะครบเรื่องความถูกต้องก็คือ องค์สิบประการนี้ พุทธศาสนาก็คือความถูกต้องสิบประการ นี้ ถูกต้องตั้งแต่เหตุ ไปถึงผล ต้องถูกต้องทั้งเหตุและทั้งผล ต้องพูดไว้ทั้งเหตุและทั้งผล จึงจะครบเรื่องหรือมีความถูกต้องโดยสมบูรณ์ ที่พระองค์ตรัสว่าอาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้ว สัตว์ทั้งหลายจะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายนั่นก็ทรงระบุถึง สัมมัตตะ สิบ นั่นแหละ ขอพูดให้ชัดอีกทีหนึ่งว่า ถ้าได้พระองค์ตรัสว่าถ้าได้อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้ว สัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเจ็บ สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นจากความตาย ถ้าได้อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรที่ดี ข้อนี้มีความหมายต่อไปว่า เมื่อได้อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้วสัตว์นั่นๆก็จะดำเนินตนอยู่ ในสัมมัตตะสิบประการ ในความถูกต้อง สิบประการ เรื่องอาศัยพระองค์แล้วหลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย นั่นเป็นเรื่องหัวใจ ที่สุดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในพุทธศาสนา เพราะว่าเรามีปัญหาอยู่ด้วยปัญหาเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเราไม่มีความรู้ธรรมะเหล่านี้ จิตของเราก็จะ โง่ งม มองเห็นความเกิดแก่เจ็บตาย เป็นภัยเป็นอันตรายที่น่ากลัว แล้วก็เป็นทุกข์ ถ้าได้อาศัยยึดสัมมตตสิบประการ เป็นหลักปฏิบัติแล้ว เรื่องความเกิดแก่เจ็บตายก็จะกลายเป็นของเด็กเล่น คือไม่น่ากลัว ความเกิดแก่เจ็บตายก็จะกลายเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติไปเป็นไปตามธรรมดา ของร่างกายและจิตใจ ไม่มีตัวตนของบุคคลผู้ใดที่จะเป็นเจ้าของความเกิดแก่เจ็บตายนั้น การที่จิตจะมีความรู้สึกว่าไม่มีตัวตนเป็นเจ้าของความเกิดแก่เจ็บตายนั้น มีทางเดียวเท่านั้นคือการปฏิบัติในสัมมตตสิบ ขอสนใจคำคำนี้ซึ่ง ยังแปลกหูอยู่ ศึกษากันกันเรื่อยๆไป จนกว่าจะไม่แปลกหู ว่าที่จริง อาตมารู้สึกว่าแม้แต่อริยมรรคมีองค์แปดก็ยังมีคน จำกันได้ไม่หมดไม่คล่อง ในหมู่พุทธบริษัทสมัยนี้ แม้แต่อริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้นนะก็ยังจำกันไม่ ครบถ้วนไม่คล่องแคล่ว ก็ไปทบทวนเสียใหม่ให้คล่องแคล่วแล้วจะได้เติมเข้าไปอีกสองจะได้เป็นสิบ เป็นสัมมาสัมมาสัมมาสิบสัมมาสมบูรณ์ที่สุด เป็นตัวพุทธศาสนา เรียกว่าทั้งดุนทั้งดุนคือทั้งหมดตัวพุทธศาสนาทั้งหมดเมื่อเอามาแยกดูก็จะพบว่า ประกอบอยู่ด้วยสัมมัตตะคือความถูกต้องแล้วก็สิบประการ ถ้าเราจะพูดอย่าง เป็น ธรรมดาไม่ใช่พูดในแง่ของศาสนา ก็จะต้องพูดได้ว่า ความถูกต้องสิบประการนี้เป็นหลักธรรมะสากล ของธรรมชาติ เอาไปใช้กับใครที่ไหนก็ได้ที่มุมโลกไหนก็ได้ยุคไหนสมัยไหนก็ได้ ทุกยุคทุกสมัยทุกเวลาทุกสถานที่ คำว่าความถูกต้องสิบประการนี้ก็ยังเป็นของที่ ใช้ได้ สมมติว่าจะไม่พูดกันว่าเป็นศาสนานั่นศาสนานี่ มันก็พูดได้อย่างธรรมชาติที่สุดว่าความถูกต้องความถูกต้อง เมื่อให้ความถูกต้องนั้นครบทั้งสิบประการ ก็ หมดปัญหา